ชมสวนโกโก้ กลางร่องยางนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสวนโกโก้ กับสวนยางนะครับ ยางอายุประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ก็กรีดน้ำยางไปด้วย แล้วก็เอาต้นโกโก้มาปลูกแซมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่มาตรวจงานนะครับ สังเกตว่า อันนี้ก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมาก สังเกตว่ามีแมลงด้วยนะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่า ตัวยอดของ ต้นโกโก้ก็สมบูรณ์ดีนะครับ แตกฉัดดีนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นโกโก้ที่ผม ได้มาทำการปลูกไว้ในป่ายางนะครับ ปลูกโกโก้ไปในสวนยาง อันนี้อายุประมาณตอนนี้ก็ หกเดือนละนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราใช้ต้นพันธุ์อายุประมาณสี่เดือนนะครับ แล้วก็ปลูกไปสองเดือนนะครับ ก็สูง ความสูงระยะ นะครับ แต่ละต้นก็ ลดหลั่นกันไปตามตามความเหมาะสมของพื้นดินนะครับ สังเกตว่า ในป่ายางนะครับที่ปลูกนะครับ มันก็จะมีในโซนที่ มีน้ำท่วมขังด้วยนะครับ ให้เห็น นะครับ โซนโซนที่มีน้ำท่วมขังซึ่งซึ่ง นะครับ มีโซนที่น้ำท่วมขังเห็นไหมครับ เห็นต้นโกโก้ที่อยู่ใน ใน แปลง ที่มี นะครับ ที่มีน้ำขังไหมครับ เห็นไหมครับ สำหรับคนที่ข้องใจว่า ต้นโกโก้จะตายไหมนะ ดูให้เห็นกับตานะครับ ต้นโกโก้ ครับ นี่ นะครับ น้ำน้ำขัง เป็นแปลงต้นโกโก้น้ำขังนะครับ สังเกตว่าต้นที่มีน้ำเห็นไหม นะครับ สูง สูงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็แห้งครับ มันเป็นมันเป็นมันเป็นดอน มันเป็นดอนมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ คือถ้าคึงอยู่ประมาณสัก สามสี่วันไม่ต้องเครียดนะครับ ก็ปลูกได้สบายแน่นอน นะครับ บรรยากาศ ให้เห็นบรรยากาศจริงๆในสวนยางนะครับที่ ได้มาปลูกไว้ นะครับ ให้กับ อดีตนายทหารคนหนึ่งนะครับ ยุคนี้ก็ต้องเป็นยุคที่เอาใจทหารครับ ผมก็ มาเยี่ยมแปลงด้วยนะครับ มาตรวจงานแล้วก็มีไม้ มีไม้มบนะครับ เพราะว่าต้นโกโก้เขา ฝนตกก็ต้องหา หลักมาปักให้นิดนึงนะครับ ให้เห็นบรรยากาศในสวนยางนะ แปลงนี้ปลูกประมาณ สามพัน ต้นนะครับ พิกัดอยู่ แยกปฐมพรนะครับ อยู่ค่ายอยู่ตรงค่ายทหารเลย ถ้าใครนะครับ อยากจะมาดูแปลงตัวอย่างที่ปลูกนะครับ อายุ ประมาณ หก เดือนนะครับ ของแปลงนี้ก็ อ่า inbox เข้ามาหาผมได้นะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ห้า หก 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 แปด นะครับ อาจารย์ป๊อปนะครับ พาชม ให้เห็นบรรยากาศของสวนแบบ แบบเต็มๆนะครับ นี่เป็น ฝีมือการปลูกแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ ปลูกแบบธรรมดานะครับ ปลูกแบบบ้านๆ แล้วก็ที่สำคัญคือ อผมปลูกแบบ แบบอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ยังไงก็คืออย่างแรกสังเกตว่า ใช้ดินกลบธรรมดานี่เองนะครับ แล้วก็ ดูแลไหมเดือนหนึ่งผมจะมาสัก ครั้งหรือสองครั้งนะครับ ก็จะมาเยี่ยมจะมาดูการดูการเปลี่ยนแปลงของต้นโกโก้ตลอดนะครับ ให้สังเกตว่า เห็นไหมครับ ใบเขาใหญ่นะ ใบใหญ่แตกยอดดีมากนะครับ แล้วช่วงนี้วันนี้ที่มาทำ อี พี นี้ฝนตกด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เห็นว่า ได้ อีกบรรยากาศหนึ่งฝนตกนะครับ พอต้นโกโก้เขาได้น้ำฝนนะครับ ในน้ำฝน จะมียูเรียนะครับ ยูเรียโดยธรรมชาตินะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำฝน สังเกตยอดครับนะครับ จะต้อง ต้นโกโก้เนี่ยเห็นไหมลักษณะใบนะครับ ใบเหลือง นะครับ ใบเหลือง นะครับแมลงแมลงแมลงแทะด้วยเห็นไหม แมลงแทะ แต่ว่าพอฝนตกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แทงยอดทุก แทงยอดออกมาทันทีนะครับ มีใบอ่อนออกมาทันที นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความ อึดอดทนของต้นโกโก้นะครับ ก็ งานเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสมาดูต้นโกโก้สักเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับต้นที่ แมลง แทะใบเยอะๆดูนะครับ สังเกต อันนี้คือช่วงช่วงระยะ ต้นที่แมลงแทะใบเยอะๆนะครับ ใบแก่ นะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะแมลงเต่าทองไปแล้วเมื่อกี้นะครับ สังเกตก็ประมาณตอนนี้สูงประมาณสัก หกสิบเซนได้ละ นะครับ ประมาณหกสิบเซน ให้สังเกตยอดอ่อนนะครับ เห็นไหมครับถ้าใบหนาใบสมบูรณ์ใบแข็ง แมลงก็จะกินได้เนาะกินได้ยากนะครับ ก็เขาก็จะสู้ของเขาไหมครับเนี่ยคือพยายามปลูกหลากหลาย ปลูกในสวนปลูกหลากหลายนะครับ ปลูกหลายๆอย่าง ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียว เห็นคนอื่นเขา ปลูกก็จะปลูกตามนะครับทำความเข้าใจกับ กับต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นโกโก้ ปลูกแซมในย่องในร่องยางนะครับ ถือว่า เอ่อ เติบโตเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ระยะห่างของต้นยางนะอันนี้ผมบางคนจะชอบถามมากว่า ต้นยางอ่ะจะห่างต้องห่างเท่าไหร่นะ ผมนับนับเป็นเก้านะ สอง สาม ตรงนี้ก็ประมาณห่างประมาณ สักสามเมตรนะครับ แล้วก็ ตรงอกยางนะอกยางมาวัดกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ก็ประมาณหกเมตร ซึ่ง ต้นโกโก้ก็อยู่ตรงกลาง อกยางพอดีนะครับ ก็คือ อยู่ที่สามเมตร นะครับ ประมาณสามเมตรนะอีกที ให้เห็นลักษณะ ใบของต้นโกโก้สายพันธุ์ ชุมพรนะครับเห็นไหมฮะใบจะยาวใหญ่นะครับใบจะยาวใหญ่ดังนั้นแล้วเนี่ยดูง่ายๆว่าเป็นสายพันธุ์แท้ไหมนะครับถ้าซื้อไปแล้วนะครับใบสั้นๆลูกก็จะออกมาสั้นๆกลมๆสั้นๆเหมือนกันนะครับ อ่าโกโก้สายพันธุ์ชุมพรใบเขาใหญ่ลูกเขาก็จะใหญ่นะครับวิธีดูดูง่ายๆนะครับเอ่อสี่เดือนแรกใบเขาเล็ก นะครับแต่พอถึงจังหวะนะครับที่เขาจะขยายใบเนี่ยเขาจะใหญ่อะดูให้สังเกตเลยเวลาเวลา อ่าซื้อผมส่งไปนะครับก็ประมาณ ฝ่ามือเนาะฝ่ามือผม นะครับแต่พอเขาอ่ายืดตัวหกเดือนนะครับหกเดือนเขายืดตัวปั๊บ ดูขนาดมือ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือลักษณะการโต นะครับช่วงหนึ่งถึงสี่เดือนเนี่ยใบเขาจะเล็กแต่เขายังมีมีลักษณะเห็นไหมครับว่ามันเรียวยาว แต่พอหกเดือนไปแล้วเนี่ย เรียวยาวครับแต่ใบจะใหญ่ อันนี้เป็นเทคนิคการสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับต้นที่เอ่อ เขาเรียกว่ามันแล้งมันแล้งก็จะยอดเวลาเวลาปลูก ยอดมันจะเสียหายนะครับยอดมันจะเสียหาย พอยอดเสียหายเนี่ย นะครับให้ให้สังเกตตรงยอด เห็นไหมครับตรงนี้ต้นนี้คือยอดมันเสียหายแต่ก็ก็จะแตกกิ่งพี่เลี้ยงออกมานะครับ สองกิ่งนะครับ นี่คือตอนปลูกอาจจะยอดหัก ก็ก็แตกสองแขนงนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะไม่ไม่แตกเป็นกิ่งคาคก นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ากิ่งพุ่งมันอย่างนี้ ต้นเป็นกิ่งพุ่งมานะครับอันนี้ก็เป็น ปกติพื้นฐานของต้นโกโก้นะครับ คือ ผมก็จะทำการ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับต้นโกโก้ อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับ พี่น้องนะครับที่สนใจปลูกต้นโกโก้และ อี พี นี้นะครับเป็นคลิปที่ผมพามา ชม ในสวนยางนะครับคิดว่า อีกสองปี น่าจะ เริ่มมีการติดดอกแต่ไม่ต้องรีบ มี ฐานะหรอกครับเพราะว่าต้นโกโก้เนี่ยมันจะให้ผลิตผลถ้าเป็นสายพันธุ์ชุมพรนะครับลูกเขาจะมีคุณภาพตอนอายุประมาณสี่ปี นะครับก็ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปตามใครไม่ต้องไปใส่ฮอร์โมนไม่ต้องไปเร่ง นะครับถ้าเราเร่ง ไอเราเองเนี่ยครับเกษตรกรเนี่ยนะครับที่จะเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเหนื่อยแล้วก็เสียเงินเยอะไปกับค่าปุ๋ยค่ายานะครับ อันนี้ก็เป็น แปลง ต้นโกโก้ที่ผม และก็ทีมงาน นะครับได้มาทำการปลูกไว้ประมาณ สามพัน ต้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะ ก็พิกัดอยู่ในจังหวัดชุมพรนี่แหละครับซึ่ง ให้พี่ให้เห็นเลยว่า ปลูกในสวนยางจริงๆนะครับแล้วก็ปลูกเยอะนะครับปลูกหลักพันนะครับแล้วก็ปลูกแซมร่องร่องยางเลย แล้วสองเดือนผ่านไปนะครับก็ผลก็ออกมาก็คือ การเติบโตไปได้ด้วยดีครับมียอดสวย นะครับผลผลิตน่าพอน่าพอใจเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอีก ประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับที่เขาให้ผลผลิตจะเป็นยังไงก็ติดตามช่องอาจารย์ป๊อปนะครับเขาก็จะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับโกโก้นะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับโกโก้เกี่ยวกับ พืชที่น่าสนใจเกษตรอินทรีย์พันไม้ต่างๆนะครับวิธีจัดการวิธีดูแลแปลงอย่างถูกต้องนะครับแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับแบบบ้านๆไม่พิธีรีตองนะครับ กด subscribe กดแชร์ถ้าคลิปของผมมันมีประโยชน์นะครับผมคิดว่า นี่คือเรื่องสำคัญที่เกษตรกรเราต้องช่วยกันครับทำตัวให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำตัวให้เป็นนักทดลองครับแล้วเราจะเป็น เกษตรกรที่มั่งคั่งร่ำรวยได้แน่นอนครับแล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับผม วันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย